มาสวัสดีเพื่อนๆครับผมนี่ ตาล ล่องอยู่ตรงนี้ครับผม หลอนแต่มีตัวอะไรกินแล้วแต่ไม่ทะลุ นี่สอง นี่สาม เดี๋ยวลองก่อนครับ กำลังแบบ เชื่อมได้เลยนะครับผม ตัวนี้แบบกำลังเชื่อมหอมเลย ฮะ อ่อนๆเลยเอาแบบอ่อนๆเลยเชื่อมอ่ะ มีตัวอะไรแทะแล้วครับผมแต่ ไม่ถึงนายตาล นี่ก็หลอน หนึ่งหลอนอยู่ตรงเว้านี่ ไม่ตามแฉกครับผม เว้าแฉก สองหลอน มองง่ายจังสาม เสียงเป็นไงครับ จก เข้าแน่ บอกสัญญาณ ได้อยู่แต่ต้อง รู้น้ำหนักมีดครับ